ครับสวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ พอดีวันนี้ผมเพาะ ต้นมะพร้าวไว้นะครับหลายต้น ประมาณเกือบ50กว่าต้นนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอม เอาไว้ปลูกเสริม ในสวนนะครับ พี่น้อง มันก็ขาดไม่ได้นะครับต้นกล้ามะพร้าว ทีนี้ผมจะมา เสนอแนะวิธีการปลูกมะพร้าวให้โคนโต นะครับทำไมถึงว่าให้โคนโต คือลักษณะมะพร้าวนะครับหากว่าปลูกแล้วโคนโต ลูกจะดกนะครับเพราะว่าโคน เมื่อโตแล้วนะครับ มันก็มีราก แตกแยกออกเยอะ นะครับสามารถที่จะดูดเอา อาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบ เลี้ยงลูกแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะๆนะครับ อันนี้ผมเลือกเอา ต้นเล็กๆแหละครับไปปลูก นะครับพี่น้องผมจะเอาต้นนี้นะครับ ไปปลูก นี่แหละครับมะพร้าว ก่อนอื่นเราขุดหลุม ผสมดินคลุกเคล้า นะครับ เป็นดินที่พร้อมปลูก นี่แหละครับดินที่สมบูรณ์ พร้อมปลูกนะครับผมผสมประกอบไปด้วยแกลบประมาณ 60% นะครับปุ๋ย 20% แล้วก็ดินอีก 20% นะครับ ก็เป็นดินที่พร้อมปลูกจริงๆนะครับสวยมาก ผมเอาไปปลูกทุเรียนปลูกเพาะพันธุ์ต้นกล้าได้ผลนะครับ ทีนี้การปลูกมะพร้าวนะครับ เราขุดข้างล่าง พรวนดินเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหานะครับ ยกดินขึ้นนะครับแล้วก็ทำเป็นแอ่ง คือยกดินทำเป็นเนินสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราทำเป็นแอ่งแล้วก็ปลูก นะครับแต่ส่วนที่เป็นราก ก็อย่าลืมตัดด้วยนะครับ ตัด นี่แหละครับตัด นี่แหละครับต้องตัดนะครับพี่น้องครับ เหตุผลที่ต้องตัดเพราะว่า รากใหม่เขาจะงอกมานะครับตัดเพื่อให้มีรากใหม่นะครับ เมื่อเราทำหลุมแล้วนะครับเราก็วาง นี่แหละครับ วางให้เอียงนะครับ เอียง 45 องศา ให้หันไปทางดวงอาทิตย์นะครับ อันนี้เพื่อให้ต้นเตี้ยนะครับ นี่แหละครับ เอียงลักษณะนี้ แล้วเมื่อเอียงแล้วนะครับ เวลาเขาโตไปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะหลุดออกทีนี้โคนตรงนี้ก็จะใหญ่นะครับ ส่วนต้นก็ค่อยๆงอโค้ง แล้วตรงนะครับ เขาก็จะให้ผลดก นะครับ แล้วเราก็ อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เอาดินมา ใส่นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ก็ปลูกขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำ เป็นแอ่งนะครับ ช่วงแล้งจะได้รดน้ำ ให้ขังน้ำจะซึมลง นี่แหละครับ เสร็จแล้ว ข้อสำคัญปลูกอย่าให้จมนะครับอย่าให้จมโคนวางไว้อย่างนี้นะครับ ให้ตรงนี้ได้รับแสงแดด หรือช่วงหน้าแล้งนะครับ เราเอาวัสดุ มาคลุมได้นะครับ ที่เป็นเศษหญ้า เศษหญ้าลักษณะนี้ นี่นะครับ เพราะว่าในดินนี่มีปุ๋ยแล้ว เราเอาเศษหญ้า มาคลุมลักษณะนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำ หากว่ามีสปริงเกอร์ ก็ต่อ เชื่อมสายน้ำนะครับทำสปริงเกอร์แบบมินิแบบเล็กๆมา เพื่อที่จะให้ต้นมะพร้าวเราโตเร็ว เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูว่าต้นมะพร้าวที่เราปลูก เสร็จแล้วอายุได้แค่ปีกว่านะครับ ว่าโคนจะต้นใหญ่ไหมครับ นี่แหละครับ อันนี้ปลูกได้ปีกว่า โคนจะใหญ่มากนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ พี่น้องจง จำไว้ว่ามะพร้าวนี่หากว่าปลูกแล้วโคนใหญ่ ลูกจะดกแน่นอนนะครับ คือโคนใหญ่มันเป็นเอกลักษณ์ของต้นมะพร้าวที่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้ก็ใหญ่มากนะครับนี่โทนรัศมีก็ ประมาณ1 ฟุต ครึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ โคนจะใหญ่ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดู โคนใหญ่กว่านี้อีกนะครับ อันนั้นปลูกได้2 ปีแล้วนะครับ หลังบ้าน นี่แหละครับพี่น้องต้นนี้ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ โคนใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆ ปลูกได้2 ปี นะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ดูได้นะครับ เราปลูกลักษณะเอียง เหมือนกับที่เริ่มปลูกต้นๆนะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ